โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวกัลยาณมิตรวันนี้คือครูปรีชาไงจะใครล่ะว่าแต่คุณครูเป็นห่วงทนายคนดังถึงขนาดไปเยี่ยมเลยเหรอคะ
คือไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเขานะไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเขานะ
บอกไม่ได้ห่วงแต่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครูปรีชาก็เลยมีของเยี่ยมตามธรรมเนียมโบราณคุ้นๆไหมคะ
ก็เลยซื้ออาหารซึ่งเป็นข้าวผัดแล้วก็ โอเลี้ยงมาฝากข้าวผัดแล้วก็ โอเลี้ยงมาฝากนะครับความจริงก็คือความจริงเสมอครับ
ความจริงก็คือความจริงครูปรีชาก็คือครูปรีชาค่ะ และมาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปดูการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟที่ต้องเอาใจช่วยคุณเจ้าหน้าที่มากๆค่ะ ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี จัดให้มีการซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนไฟดังยาวต่อเนื่องก็จะให้ทุกคนอพยพออกจากพื้นที่ตามเส้นทางที่กำหนดหลังจากนั้นก็จะมีการฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงซึ่งในการซ้อมบางช่วงเจ้าหน้าที่ไม่อยากให้บรรยากาศเครียดก็เลยมีภาพแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องลุ้นหนักมาก
เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ โอ้ยเร็วมาสิปิดวาล์ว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 
ได้หัวเราะกันไปจนลืมปิดวาล์วถังค่ะ
ตายแล้วปิดวาล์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 วโอเค ปิดวาล์ว
เหนื่อยแทนเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ใครอยู่ใกล้บ้านพี่เขารีบนะรีบย้ายออกไปเถอะ รีบย้ายออกไปเถอะ
ได้เวลาร่วมสนุกแล้วนะคะมาดูโหมดเทพของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี กันค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าดิฉันหิวก็เลยกดสั่งข้าวและระหว่างที่นั่งรอไรเดอร์ก็หันไปเห็นพี่รปภท่านหนึ่งนั่งซึมสอบถามก็ได้ใจความว่าอยากวิดีโอคอลหาเมียแต่ติดตรงที่โทรศัพท์สัญญาณไม่ค่อยดี คนสวยใจดีอย่างเราก็เลยให้ยืมโทรศัพท์เพราะว่า Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี รุ่นนี้ของดิฉันสเปคโหดเปิดโหมดเทพในตัวคุณเป็นมือถือ ห้าจี ที่โหลดเร็วใช้งานลื่นในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หกพัน อ่ะวิดีโอคอลคุยได้ยาวๆภาพคมชัดเพราะว่ามี ห้าจี ตอบโจทย์พี่แก่แน่ๆอุ๊ยเผลอแป๊บเดียวพี่ไรเดอร์มาแล้วทำไมไรเดอร์มาไวจังพี่แก่ก็บอกว่าโทรศัพท์จับสัญญาณ ห้าจี ดีรับงานเร็วไม่มีหมุนติ้วแถมยังกันน้ำกันฝุ่นได้อีกพร้อมลุยทุกสถานการณ์พอได้เห็นก็เลยไม่แปลกใจเขาใช้ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี จ้า อ้าวอ้าวโทรศัพท์ล่ะเฮ้ย นึกว่าโทรศัพท์จะหายนี่ค่ะ พี่รปภเอามาให้อยู่นี่แล้วนะคะ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี เขามีระบบ Auto Blocker ช่วยป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าแอปปลอม ก็ช่วยปกป้องคุณได้ด้วยนะคะ อยากได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้นี้ค่ะ ดิฉันมีมาแจก หนึ่ง เครื่องเลยค่ะ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี มือถือ ห้าจี ที่จะเปิดโหมดเทพในตัวคุณ ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงตอบคำถามมาทางช่องทางนี้ว่าโหมดไหนของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี ที่จะเปิดโหมดเทพในตัวคุณ พร้อม แฮชแท็ก Galaxy เอ หนึ่งหก แฮชแท็ก สเปคโหดเปิดโหมดเทพในตัวคุณ พร้อมกับระบุเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับมาด้วยนะคะ ผู้ที่ทำถูกต้องตามกติกา แล้วก็ตอบคำถามโดนใจกรรมการรับไปเลยนะคะ แสดงความยินดีล่วงหน้ากับคุณผู้โชคดีด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดิฉันเองคือผู้โชคดีขอบคุณนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ